จุดเริ่มต้น อิสลาม ใน อินโดนีเซีย ก่อนเป็นชาติที่มีชาวมุสลิมมากที่สุดในโลก อินโดนีเซียในปัจจุบันมีผู้นับถือศาสนาอิสลามกว่า แปดสิบเจ็ดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรทั้งหมดนับเป็นประชากรประมาณ สองร้อยสามสิบ ล้านคนจุดเริ่มต้นของอิสลามในอินโดนีเซียมีที่มาอย่างไรก่อนพวกเขาจะกลายเป็นชาติมุสลิมที่มีประชากรมากที่สุดในโลก ศาสนาอิสลามถือกำเนิดขึ้นในดินแดนอาหรับช่วงคริสตศตวรรษที่ เจ็ด และช่วงปลายศตวรรษเดียวกันนี้ชาวมุสลิมเข้ามายังดินแดนหมู่เกาะอินโดนีเซียจากการขยายตัวทางการค้าในดินแดนแถบนี้ พ่อค้าอาหรับและเปอร์เซียบุกเบิกเส้นทางการค้าไปตามท่าต่างๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และจีน มีหลักฐานว่าปี หกร้อยแปดสิบสี่ มีชุมชนมุสลิมตั้งถิ่นฐานบริเวณริมฝั่งทางตะวันตกเฉียงเหนือของเกาะสุมาตราบริเวณท่าเรือเบรุสที่เป็นแหล่งผลิตการบูน
อยู่พุ่น
หนึ่งศตวรรษต่อมาเกิดชุมชนอาหรับมุสลิมขนาดใหญ่กระจายอยู่ตามเมืองท่าทั้งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และจีนหลายแห่งด้วยกัน แต่เดิมชาวมุสลิมเหล่านี้ก็ไม่ได้กระตือรือร้นในการเผยแผ่ศาสนา เพราะเป้าหมายสำคัญในการตั้งถิ่นฐานคือผลประโยชน์ในการทำการค้าเท่านั้น ช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบสี่ถึงสิบห้า หมู่เกาะอินโดนีเซียมีอาณาจักรสำคัญอยู่สองแห่งได้แก่มัชปาหิตออาณาจักรฮินดูพุทธที่ยิ่งใหญ่ของหมู่เกาะอินโดนีเซีย มีศูนย์กลางอยู่ที่เกาะชวาและมะละกาอาณาจักรการค้าที่อยู่บริเวณคาบสมุทรมลายู เจ้าชายปรเมศวรแห่งอาณาจักรปาเลมบังเสด็จลี้ภัยคุกคามจากอาณาจักรมัชปาหิตอและเป็นผู้ก่อตั้งมะละกาขึ้นในปลายคริสตศตวรรษที่ สิบสี่ เมื่อเจ้าชายปรเมศวรหันไปรับอิสลามและเป็นที่รู้จักในนาม มะละกาจึงกลายเป็นรัฐสุลต่านและประชากรมุสลิมก็เพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ การแผ่ขยายของศาสนาอิสลามไปทั่วหมู่เกาะอินโดนีเซียมีจุดเริ่มต้นที่มะละกานี่เอง มะละกาเติบโตโดยพัฒนาเป็นเมืองท่านานาชาติที่ดึงดูดพ่อค้านักเดินเรือ พวกเขาอำนวยความสะดวกทางการค้าด้วยการตั้งคลังสินค้าขึ้นมามากมาย แม้ไม่มีสินค้าของตนเองแต่มะละกาเป็นจุดเชื่อมสำคัญระหว่างการค้าจากจีน แอฟริกาและภูมิภาคเมดิเตอร์เรเนียนทั้งยังสร้างเครือข่ายการค้ากับบรรดาหมู่เกาะอินโดนีเซียด้วย กลางคริสตศตวรรษที่ สิบห้า มะละกาสามารถพิชิตดินแดนทั้งสองฝั่งปลายคาบสมุทรที่เป็นแหล่งผลิตอาหาร ดีบุกทองคำและพริกไทยทำให้อาณาจักรมุสลิมแห่งนี้มั่งคั่งและเข้มแข็งยิ่งขึ้นไปอีก การเติบโตของมะละกาสวนทางกับมัชชอปาหิตออย่างยิ่ง อาณาจักรฮินดูพุทธแห่งนี้ค่อยๆเสื่อมอำนาจลงเพราะก่อนคริสตศตวรรษที่ สิบหก นอกจากรัฐต่างๆในคาบสมุทรมลายูจะกลายเป็นอาณาจักรของชาวมุสลิมแล้ว อิทธิพลทางการเมืองและทางการค้าของอาณาจักรมะละกาที่มีต่อเมืองท่าต่างๆในเกาะชวายังทวีความสำคัญมากขึ้นอย่างต่อเนื่องจนแทนที่มัชชอปาหิตอในการเป็นศูนย์กลางการค้าทางทะเลของภูมิภาคนี้ไปในที่สุด เครือข่ายการค้าทางทะเลที่เติบโตในเอเชียตลอดคริสตศตวรรษที่ สิบห้า ที่นำความมั่งคั่งมาสู่มะละกาและเมืองท่าค้าขายบนฝั่งทะเลภาคเหนือของชวา ยิ่งส่งเสริมการขยายตัวของศาสนาอิสลามให้กระจายไปทั่วหมู่เกาะอินโดนีเซีย กระทั่งแทนที่ศาสนาฮินดูและศาสนาพุทธอย่างถาวร ยกเว้นเพียงบริเวณหมู่เกาะบาหลีที่ยึดมั่นในศาสนาฮินดูอยู่จนถึงปัจจุบัน สิ่งหนึ่งที่อธิบายว่าเหตุใดศาสนาอิสลามที่พ่อค้าอาหรับและเปอร์เซียนำเข้ามายังหมู่เกาะอินโดนีเซียตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ เจ็ด แต่กว่าจะแผ่ขยายอย่างจริงจังก็ล่วงเข้าคริสตศตวรรษที่ สิบห้า คือการเกิดรัฐอิสลามทางตะวันตกของอินเดียช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบสาม บริเวณคุชราตซึ่งเป็นศูนย์กลางการค้าทางเรือที่สำคัญและทำการค้ากับดินแดนต่างๆรวมถึงหมู่เกาะอินโดนีเซียมาก่อนหน้านั้นเป็นเวลานานพ่อค้าคุชราตจำนวนมากเข้ามาตั้งถิ่นฐานตามเมืองท่าของหมู่เกาะอินโดนีเซีย โดยเฉพาะบริเวณเกาะสุมาตราพ่อค้าเหล่านี้มีการสมรสกับชนพื้นเมืองและเข้าไปเกี่ยวดองกับชนชั้นปกครองด้วย ศาสนาอิสลามจากเกาะสุมาตราจึงเดินทางไปในคาบสมุทรมลายูก่อนการกำเนิดอาณาจักรมะละกาด้วยซ้ำ ก่อนที่อาณาจักรการค้าแห่งนี้จะเป็นตัวเร่งการแพร่กระจายศาสนาอิสลามไปทั่วหมู่เกาะอินโดนีเซียในเวลาต่อมา ส่วนหนึ่งที่ทำให้ศาสนาอิสลามได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายจากเหล่าพ่อค้าในดินแดนหมู่เกาะอินโดนีเซีย เพราะหลักการของศาสนาอิสลามมีส่วนหนึ่งที่ว่าด้วยสมาชิกชุมชนมุสลิมทั่วโลกเป็นพี่น้องกัน ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนี้เองที่ส่งเสริมอาชีพของพวกเขาซึ่งต้องอพยพจากชุมชนหนึ่งไปยังอีกชุมชนหนึ่งเพื่อค้าขาย